มีความคืบหน้าล่าสุดกรณีน้ำขยะไหลลงบนถนนบริเวณปากซอย สี่สิบสอง ถนนสุขาภิบาล ห้า นะครับ หน้าบ่อขยะสายไหมครับคุณผู้ชม วันนี้รองปลัดกรุงเทพมหานครลงพื้นที่มาดูนะครับ ที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา แต่คุณผู้ชมระหว่างลงพื้นที่เองก็เจอคราบน้ำจากรถขยะไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำขยะหรือน้ำล้างขยะนะครับ แต่ว่าก็พบว่าถนนบริเวณนี้ก็ยังเปียกให้เห็นนะครับทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่มาดูวันนี้ ส่วนแนวทางแก้ไขปัญหาที่รองปลัดนะครับได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวนะครับ ซึ่งจากการลงพื้นที่ก็ไปพบปัญหาว่าถนนนั้นอาจจะลื่นนะครับ อาจจะมีการปรับปรุงผิวถนนใหม่นะครับ แล้วก็เส้นทางเข้าออกของรถขยะบริเวณนี้ค่อนข้างติดขัดในด้านจราจรนะครับ ก็อาจจะมีการวางแผนที่จะหาเส้นทางเข้าออกใหม่ ส่วนเรื่องการเยียวยาผู้เสียหายนะครับ ตอนนี้รองปลัดบอกว่าให้สามารถแจ้งเรื่องได้ที่สำนักงานเขตสายไหมครับ แล้วก็จะมีการเดินเรื่องต่อให้ บอกว่ากทมยืนยันที่จะรับผิดชอบนะครับ ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุถ้าเกิดจากน้ำขยะครับ